สวัสดีครับ เด็กๆ comeback แล้ว อันนี้เป็น Special Single
ใช่
เพลงชื่อเพลงว่าอะไร
คนใกล้ที่คิดไกล
ขอโทษที่ฉันเป็นคนใกล้ที่ดันคิดไกล
ทำไมมันต้องชื่อเพลงนี้ลูก
ตอน research เนี่ย พี่ปนดเขา research จากสมาชิกคนหนึ่งของพวกเรา
ครับ
ใช่ แต่เรายังไม่บอกว่าเป็นของใคร
ใช่ เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีตอนที่เราดู เอ็ม วี จบแล้ว
ใช่
แล้วความพิเศษมีอะไรอีก
ก็เพลงนี้เป็นพี่ปนดแต่งครับผม แล้วก็เป็นผมแต่งท่อนแรป verse สองครับผม ใช่ใช่ใช่
ความสามารถ
เพลงนี้เป็นเพลงเศร้าเพลงแรกของพวกเรา PERSES ครับผมคือที่ผ่านมาจะเป็นเห็นภาพพวกเรา PERSES เป็นวงที่ perform เต้นหนักๆอย่างเดียวเลย แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่เปลี่ยน mood แล้วก็เห็นภาพที่โตขึ้นของพวกเรา PERSES ครับผม
ว้าว
ใช่แล้วฮะอะไรก็ตีอะไรกัน
ตีอะไรกันตีอะไรกัน
คือเป็น
พี่พี่มองกล้องอย่างเงี้ย
ไม่
ภาพที่โตขึ้นของพวกเรา PERSES ครับผม
เราเช็คหน้าตัวเองไง
ดีแล้ว
อันนั้นถามปลั๊กกี้เลยละกัน
ครับ
เรื่องท่าเต้นมันมีไหมเพลงเนี้ย
เพลงนี้มีค่ะ มีท่าเต้นด้วย ใช่ แต่ว่าก็จะอาจจะไม่ได้แบบระเบิดตุ้มเหมือนเพลงก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพลงก่อนๆจะเป็นแบบวุ้มวุ้ม let's go bro อะไรเงี้ย ถ้าน่ารักน้อยหน่อยก็จะแบบว่า soft ลงมาหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะแบบเท่ๆ เป็นแบบมีความ cool cool ใช่
แล้วเป็นเพลงเศร้าในวันวาเลนไทน์
ถูก
พี่อยากเอออยากรู้ปกติแบบวันวาเลนไทน์เราแบบถ้าเป็น mood แบบเพลงอะไรเงี้ยชอบฟังเพลงเศร้าหรือเพลง happy มากกว่ากัน
นี่เอาจริงนะเขาบอกว่าช่วงเทศกาลของผมมันแบบ
นิ่งๆ
เออเออเออ
ไม่มีอะไร
ใช่ชิวๆอ่ะ
ถ้าเป็นที่ประจรก็คือสิ้นแล้วอะ
สิ้นแล้ว
อ่ะถ้าสมมติวันนั้นต้องเลือกฟังฟัง
ต้องเลือกฟังเหรอ
ฟังหนึ่งเพลงในโปรเจกต์ซนๆอ่ะฟังเพลงอะไร
คงอยากฟังไททศมิตรอ่ะ
ตีลังฟันแท้
บอกรักไปโหด
ใช่
เออพี่ปาล์มฟังเพลงอะไรพี่ปาล์ม
ถ้าช่วงวันวาเลนไทน์ก็คงฟังเพลงรักมั้งครับ ให้ให้เข้ากับ mood แบบวันรักวันแห่งความ
วันรักวันรัก
อ่ะแล้วถ้าเป็นเพลงแกรมมี่ล่ะหนึ่งเพลง
Bounce ละกัน
Bounce เข้ามาทักกันหน่อยสิครับไม่ต้องเขินเลยไม่เอานะ
Bounce เข้ามาทักกันหน่อยสิ
ได้นะได้นะ
อ่ะพี่ปลั๊กกี้ล่ะ
เอ่อของผมน่าจะแล้วแต่ปีมั้งครับเออแล้วแต่ปีว่าปีปี
ปีนี้ปีนี้ฟังอะไร
ปีนี้ก็ต้องฟังคนใกล้ที่คิดไกลอยู่แล้วเพราะปล่อยมาวันวาเลนไทน์พอดีเลยต้องครับ
ผมก็ลองเก็บตัว
Music Lover
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่น
ในวันวาเลนไทน์อะนะ
ก็ถือว่าเพลงรัก
ก็เพลงรักแต่วันวาเลนไทน์ไงก็เป็นแบบว่า hang out กับเพื่อนเพื่อน
นะ
ปลุกฉันขึ้นมาใหม่
เออ
เออพี่จ๋าลูกฟังเพลงอะไรคะ
เอาจริงเหมือนใครเมื่อกี้แบบว่าฟังแต่ละปีต่างกัน แล้วแต่สถานการณ์อะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วสถานการณ์ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ปีนี้ก็เอ่อเรื่อยๆแบบนี้ เกือบเป็นแฟนเธอแล้วแค่อีกนิด
เป็นแฟนเธอแล้วแค่อีกนิดเดียว
เออตายปะ
อะไรครับ
เออในตายเปิดเปิดมาเหมือนแวมไพร์เนาะ mood feel แวมไพร์
มันมีสีใช่ไหม เอ็ม วี เนี้ย
มีครับพี่มี
ดำขาวเลยลูกสีดำ พร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยนะครับกับเพลง
คนใกล้ที่คิดไกลครับ
เย้ อันนั้นคือใครที่อาบแดดอยู่ เออ ว้าว พี่บนหลังคาเหรอ อันนี้เมืองไทยปะ
เมืองไทยเมืองไทยครับ
ก็รู้ขอบเขตของเธอ
โอ้ย
เสียงก็ต้องแบบ
แค่อยู่ใกล้ๆอย่าคิดอะไรไปไกลกว่านั้นก็รู้ระหว่างสองเรา
เออสั้น
ฉันบางบางดำไปแล้วดำข้ามไป อย่าทำลายความไว้ใจ ทุกอย่าง
พ่อแม่เขาเลี้ยงด้วยอะไรคนนี้ เราบอกว่าแบบมาจุ๊บมาจุ๊บขึ้นมา
นี่มา
มาจุ๊บนี่มา
ที่ฉันเป็น
อุ้ยแล้วดูพ่อ
ที่ดันคิดไกล
ลองได้ไงฟังมาแล้ว
ไว้ใจไปรักเธอ ถึงจะรู้
ว้าว
มาตกฉันเพลงนี้หรอ อุ้ย อุ้ยใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เบลล่าเหรอ
โอ้โหดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบใหญ่มาก ใครอ่ะ
เธอคิดไปเองคนเดียว
อันหนัก
ไปจะรักฉันไหมจินตนาการเป็นหน้าเธอ
จัดไฟ
Coming up too closer for for you
หล่อเนาะ ดีอ่ะ
ว้าวกุหลาบ
mini heart mini heart
หล่อมากเลยคนนั้นอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ว้าว
ที่ฉันเป็น คนใกล้ที่ดันคิด
อุ้ย mood เพลงดีมากเลยอ่ะ
เป็นแบบกุหลาบดำ
ถึงจะรู้ว่าไม่ควรที่เป็น
อุ้ย
คนไม่รักษาสัญญา สั่งให้เธอต้องคิดมากแต่ได้โปรด อย่าเพิ่งไล่คนใกล้คนนี้ไปไกล
เขาไม่อยู่แล้วหรอ
ทุกคนเหมือนโดนตาม
อุ้ย
อะไรอ่ะ
วาย
แก้วที่มันแตกต่อให้กลับมามันก็ไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย
อมอะไรเนี่ย
แก้วแตกฝนตก
อุ้ยผู้ชายกันเลย
เรนนิ่งเมน
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
อะไรอ่ะแก
เออ อุ้ยไม่พอ พี่เอเปียกคนเดียวอ่ะ
ตามหล่อมากเลย
อุ้ยดอกกุหลาบอ๋อข้างบนดอก
เพราะข้างล่างมันเป็นโรส
ใช่
ว้าย
ดูดิดูดิ
ทีอะไร director มาเลย
พี่เคโลครับพี่เคโล
มันเวอร์มาก
อุ้ย
มีแพงมาก
เป็นผู้หญิงเป็นผีเสื้อ
ใช่
แบบจะจับแล้วก็แบบ
มันบินหนี
มันบิน
ใช่
นะ
เก่งมาก
สัญญา
สัญญา
โอ้
เป็นไงบ้างครับพี่พี่
เลิศ
เลิศ
เลิศดี
เลิศเลย
เลิศทั้งหมด
ก่อนอื่นอะคือแอบฟังเพลงมาแล้วแล้วชอบเพลงตั้งแต่วันนู้นแล้วที่ปล่อย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เพลงดี
เพลงดี mood ดีมาก เอ็ม วี ดีมาก
คือไม่แต่ว่าจริงๆอะชอบ PERSES ตั้งแต่ตอนที่แบบไอ้นี่แหละ Beautiful อะหมายถึงว่า mood เพลงแบบช้าๆเพลงเพราะว่าจริงๆวงเนี้ยเป็นวงขายเสียงนะ
ขายแปลกด้วยครับ
ขายแปลกเธอโหวตใครบ้างใน เอ็ม วี เพลงนี้ ถ้าเธอต้องโหวตได้คนเดียว
ได้คนเดียวนะพี่
ได้คนเดียวได้คนเดียว
ฉันเป็นคนร้อนแรงแล้วฉันต้องชอบคนที่อยู่กับน้ำอยู่แล้ว
นั่นก็คือ KRITTIN ใช่ไหมเธอไม่ตอบอย่างเงี้ยตอบเลย
พูดมาเลยพูดมาเลย
ช่วงนึงของชีวิตแล้วเนาะ มันก็ได้
ชีวิตนี้เอาจริง
ไม่ไม่เอาอะไรแล้ว
เปลี่ยนเมนแล้ว
พูดเลยพี่คิมพูดเลย
แต่พี่คิมเร็ว
ไม่ไกลมาก
มา
ฮะ
มึงมาจากไหนอะ
เตรียมมาไว้ไงก็รู้ว่าเนี่ยจะมาว้าว
แรงมาก
สี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
โอ้ยพี่เดย์ให้ดอกไม้
แต่อันนี้นี่ให้อันนี้ให้จริงอันนี้ให้จริง
ขอบคุณนะคะ มา
เนี่ยเฉย
โอเคชอบเนค่ะ
รู้ไหมครับว่าความหมายของดอกกุหลาบสีดำคืออะไรพี่เนยบอกไป
เป็นเหมือนแบบดอกกุหลาบที่เป็นเป็นรักนิรันดร์แต่ว่าเป็นเป็นรักที่ไม่มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเป็นรักมันมันเป็นความฝันนะมันเป็นเหมือนแบบมันเราเราได้แค่ฝันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เนยให้พี่ไงแสดงว่าพี่เนยแบบว่าฝันได้แค่รักพี่ได้แค่ในฝันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่คิมสวยเกินแบบพี่
ดูยิ่งใหญ่กว่า
พี่เนยไม่รู้อยู่แล้วว่าพี่คิมจะรับรักเห็นไหม
บางบางทีนะ เราไม่จำเป็นต้องต้องรู้ความหมายทุกอย่างกับบนโลก
มันมันเพลงนี้ว่าเพลงผู้ชายในฝันนะ
ไม่เหรอนะ
ไม่หมายถึง
พี่เนยเป็นคนคิดถึงฝันนะ
อ๋อเหรอเหรอไม่
คนที่อยู่ในฝันคือพี่คิม
ไม่อ๋อไม่ผมเข้าใจว่าแบบพี่เนยเป็นผู้ชายในฝันของพี่คิมไง
วันนี้พี่คิมเหมือนตุ๊กตาเลย
ตุ๊กตาอะไร
วะ
อีแต๋วเหรอ
ตีไม่ได้พูดนะ
อ่ะ
อ่า
มึงโดนแน่คนต่อไป น้องอุ้ยเดี๋ยวถามน้องอุ้ยดีกว่าน้องอุ้ยสำหรับ KRITTIN ในวันนี้
เป็นยังไงบ้างวันนี้
อ๋อไม่ถามคนเลยเหรอ
ถามว่าใคร
สู้หน่อย
ชอบใครมากที่สุด
โอเคชอบใครมากที่สุดใน เอ็ม วี นี้
เออคำตอบอาจจะเปลี่ยนก็ได้
ใครใคร
สรุปใคร
ก็คือเหมือนเดิม
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เรามีใส่ที่เดียวกันเลยอ่ะพี่
ว้าว
รียูรียู
จะเป็นผีเสื้อที่อยู่ในกำมือหนูเอง
ให้เราไว้ครับ
ว้าย
โอ้แล้วเป็นลวดด้วย
นี่ครับเราไว้
คนนะเราอยู่รายการอะไรวะ
มันเหมือนรายการแบบ
รู้ไหมใครโสด
น้องเบลน้องเบลชอบใคร
น้องเบลเหรอฉันรักลูกฉันเสมอ
ใคร
ปักกี้
มอบครับมอบมอบมอบเย้
เอ้ย
อยากฟังความหมายของ
คำว่าดอกกุหลาบมีความหมาย
สำหรับดอก
ลองเล่า
ปักกี้
ลองเล่าหน่อยความหมายของดอกกุหลาบสีด
ดอกกุหลาบสีดำอันนี้ของผมใช่ไหมครับ เป็นดอกกุหลาบที่ไหม้แล้วเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าความร้อนแรงของผมอ่ะมันอาจจะทำให้ดอกไม้มันไหม้ไปไง
ไม่ทำไมแกไม่บอกว่าความร้อนแรงของเขาทำให้ดอกกุหลาบ
อ๋อเออว่ะจริง
อาตาพี่ละ
เอากุหลาบกลับมาฮะ
ำรู้ยังว่า
ส่งมอบคนต่อไป
ต้องให้ใครให้พี่ นี่รู้ดีสุด
ส่งมอบส่งมอบ
มาก
ๆมันเหมือนแบบคลาดกันอะเพราะว่าวันก่อนอะพี่ไปตึก
ทำไมฆ่ากันทำไมนะฮะ
พี่ก็
คลาดคลาด
วันก่อนพี่ไปตึกแกรมมี่ทีนี้พี่บอกว่าเออน้องไปต่างจังหวัดเราว่าแบบลิฟต์มันเปิดพอดีมืออุ้ย
เราออกกลับมาพอดี
แต่ไม่ได้โกหกนะถือกระเป๋าไป
กำลังกำลังจะออก
กำลังจะออกไง
อ๋อเราจะออก
ไปจันทบุรีนะไปจันทบุรี
นี่ไงวันนี้ก็เลยมาเจอกัน
เออ
ถูก
ก็เลยมอบ
เราพี่รู้ไหมครับว่าดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนี้คือความหมายว่า
อยากฟัง
เอาจริงคนรับไม่ได้เหนื่อยคนคิดก็เหนื่อย
อยากฟังความหมายพี่
challenge
มันเป็นดอกกุหลาบรส charcoal ครับผม
เฮ้ยคือจะให้กินดอกกุหลาบ
ที่ที่แบบว่าคือ charcoal มันจะมีคุณสมบัติในการแบบ
แก้ท้องเสีย
แก้ ล้างในการล้างสิ่ง
ยาถ่านถ่านเป็นถ่าน
แม่คือน้อยเขาสรุปว่าพี่หูรูดไม่ดี
ในการแบบว่าล้างแบบล้างสิ่งไม่ดีออกจากของเรา
อ๋อ เดี๋ยวว่าเราไม่สิ่งไม่ดีออกจากตัว
ดูแลเนี่ยเป็นห่วงเนี่ยญาติผู้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวตายจากไปไว ไม่ได้อยู่ฟังเพลงยี่สิบของน้อง
โอ้ยอย่างนี้นี่เองความหมายดีเนาะ
เอาแล้วไม่ไปตามพี่อาร์มล่ะแฟนคลับ
เออเขาบอกเขาเป็นแฟนคลับ ฉันบอกเขาอยู่ไหนว่า PERSES มา
เออ
เขาเขา
หนีไปแล้ว
ไม่แต่งหน้าอยู่เปล่าเออไหนฝากถึงพี่อาร์มไหม
เรียกพี่อาร์มครับผ่านไหม
พี่อาร์มครับพี่ครับ ก็ฝากให้แล้วกันก็ แทนความหมายว่าเมื่อกี้นั่งคิดอยู่นาน ก็คิดว่าเรื่องต้องส่งมา ต่อไปนี้ก็เหมือนแบบดอกกุหลาบเคลือบช็อกโกแลตครับ
มันทำช็อกโกแลตอะไรเนี่ย
ทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่ามันขมๆแต่จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยความหวานครับ ผมก็พร้อมที่มอบความหวานให้พี่อาร์มอยู่แล้วครับ
ไปเดทจ้า
เลิศนะมีเป็นวงที่มี meaning สุดๆ Far Too Close อยากเล่าอะไรเกี่ยวกับ
ครับผม
เอ็ม วี พวกพี่ฟังบ้างไหม
ตัว เอ็ม วี เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น key message อยู่แบบอยู่ตามฉากต่างๆ อย่างเช่นผีเสื้อครับผม ผีเสื้อเนี่ยก็แสดงถึงความรักที่แบบว่า ถ้าเรายิ่งไปตามไล่จับมันมันจะยิ่งบินหนีไปอะไรเงี้ย
เลยไม่ร้องอะไรเลย
แล้วก็มีดอกกุหลาบสีดำด้วยเหมือนกันก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นความรักนิรันดร์แต่ว่าเป็นความรักที่ไม่มีอยู่จริง
ไม่ใช่ charcoal
ไม่ใช่
ไม่ใช่ charcoal
charcoal ก็ได้ แล้วก็น้ำ
อ๋อใช่ มันจะมันจะมีมันจะมีซีนที่แก้วแตกใช่ไหมความรู้สึกที่มีให้เขายิ่งมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายแล้วแบบมันไม่ไหวแล้วมันจนแบบล้นออกไปจนทำให้แบบทุกอย่างมันพังทลายลงไปอะไรเงี้ย ใช่
แล้วสรุปว่าเธอเดาถูกหรือยังว่าเป็นเรื่องของใคร
เอาผู้ใหญ่ตอบก่อนสิ
คิดว่าเป็นของเน
เฮ้ย
ทำไมเหรอครับ
ก็เนคิมไง
อ๋อ
โอ้ย
ใกล้เคียงไหม
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
ฉันว่าเขาบอกมาแล้วเขาเฉลยมาแล้วเป็นเรื่องของกฤตินหรือเปล่า เพราะว่าผีเสื้อจะอยู่กับกฤตินซะส่วนใหญ่ปะยุ้ยคิดว่าเรื่องของใคร
กฤติน
อุ้ย
เพราะมีแต่กฤติน
เอ้เข้าใจ
อ่ะพี่เบลอ่ะคิดว่าเป็นเรื่องของใคร
เป็นเรื่องของของพี่จั๋งดีกว่าดูแบบ relate กับ story นี้
เอาจริงทุกคนต้องเคยแอบรัก
เออทุกคนจะต้อง
ใช่กูต้องเคยแอบรัก
แล้วสรุปเมื่อกี้พวกพี่รู้ยังนะครับว่าเรื่องใคร
ให้น้องเฉลย
เฉลยเลย
น้องเฉลย
จริงหรือไม่พี่
อย่าติดเล่น
อ่ะเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของใคร
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องของของผมเองครับ เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
แต่ว่า
inspiration ที่เอาไปแต่ง
นานมาแล้ว
นานมากประมาณมัธยมต้นครับ ต้องพูดใส่ไมค์จริงๆใช่ปะ
ได้ได้
อ๋อโอเคครับคือคือจริงๆแล้วตอนเด็กเลยอะตลอดมาผมเป็นคนแบบว่าชอบแบบรักเพื่อนอะไรเงี้ยครับเออบอกว่ามีเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเคยเราเคยเราเคยบอกเขาไปอะไรเงี้ยแล้วสุดท้าย ทุกอย่างก็พังพังหมดเลยอะไรเงี้ยครับทุกคนยังไงก็ต้องเคยผ่านความสัมพันธ์แบบนี้มา คือพี่มโนชโทรมาหาผมแล้วบอกว่าเออไหนลองเล่าเรื่องความรักผมมาซิแล้วแล้วผมก็บอกว่าเอาเหรอพี่โทรไปหาใครมาบ้างครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่มีนะแล้วผมว่าอ้าวเราต้องไปโทรหาผมคนเดียวเหรอครับเออพี่ว่าเราดูเป็นคนอภัพรักสุดแล้ว ไม่ก็ผมว่าเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยสมหวังความรักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แล้วในนี้ล่ะคิดว่าถ้าลองสกิปติน
อ่า
ใครจะ relate กับเรื่องนี้ที่สุดพี่จังเหรอ
ผมจริงๆของผมตอนที่คือพี่มโนเขา
ไม่น่าเลยพี่จังพี่จังจริงเหรอพี่จังอกหักกับความรักจริงเหรอ
ทำไมของผมเชื่อล่ะครับ ทำไมเชื่อผม
ไม่มีใครสงสัยนะ
ไม่
ไม่แต่แกเล่าอินไง
อ๋อ
หน้าตาหน้าตาแกดูอิน
คือของผมอะได้ได้เขียนแรป verse สองด้วย ตอนที่ผมแต่งไงก็ก็นึกถึงตัวเองสมัยก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แล้วก็เป็นคนที่อ่อนหัดเรื่องความรักมากๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วเวลาเราไปบอกชอบใครหรือว่าไปพยายามจะไปมี relationship ดีๆกับใครสักคนหนึ่งไงมันจะต้องพังตลอด
คนใกล้ที่มันคิดไกลเป็นยังไงบ้างในแบบของคิม
ก็ตื่นเต้นดีตอนเนี้ย
เอาเป็นเรื่องเรื่องนี้เลย
ผมไม่ move
เรื่องนี้เหรอ
อาปากี้ประสบการณ์ความรักมันยังไงบ้างลูก
ของผมอ่ะจะมีแบบดีไปเลยไม่ก็จะแบบแย่ไปเลยอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าผมจะมีสองกรณีคือเราชอบเขาก่อน ถ้าเราชอบเขาก่อนเราจะทำจนกว่ามันจะสำเร็จ แต่ถ้าเขามาทำให้เราชอบอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนที่ผมอยู่มัธยมเพื่อนๆผมจะอยู่ในแก๊งแบบตัวป๊อปแต่ว่านั่นแหละมันคือปัญหา
อ๋อเพราะว่าเราป๊อปเกินไป เขาป๊อปเกินไป
ไม่
อยากมีปัญหานี้จังเลยอะ
อยากมีเหมือนกัน
ไม่ประสบปัญหานี้เลย
คือคือกลายเป็นว่าเราอ่ะจะเป็นคนที่ friendly ใช่ไหมครับทุกคนที่เข้ามาหาเราอ่ะเขาแค่ต้องการเอาเราไปเป็นสะพานที่จะไปหาเพื่อนเขาต่อ
โอ้ยมันจริงนะ
จริงเหรอ
ทำไมทำไม
ไม่คนกลาง
เราเป็นคนป๊อปเราเป็นคนป๊อป
เรา
ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบว่าเราจะชอบคิดว่าสิ่งที่เขาทำให้เราดีๆอะไรเงี้ยมันมันนึกว่าแบบนึกว่าเขาทำให้เราแต่จริงๆเขาแค่เหมือนแบบทำดีกับเราเพื่อที่เขาจะได้แบบไปหาเพื่อนเราได้ง่ายๆอะไรเงี้ยบางทีเขาก็จะมาแบบไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่เราเราก็จะชอบสงสัยในความไม่ชัดเจนนั้นว่าความไม่ชัดเจนนั้นมันคืออะไรแต่ว่าการที่เขาไม่ชัดเจนนั่นคือความชัดเจนที่เขาให้เราแล้ว
โอ้ย ว้าว
พี่ปามีบ้างไหม
ปาล์มต้องมีแหละพี่ว่าใช่ไหม
ก็มีครับมีก็เป็นช่วงแบบใบใบเดียวกันแหละมั้งครับแบบช่วงประถมอะไรเงี้ยแล้ว
โอ้ปฐมปฐมเราอุ้ยเราขั้นกว่านะ
ปฐมเลยเหรอ
เอายังไงเรื่องเรื่องของปาล์ม
คนต่อไปต้องอนุบาลแล้วนะ
แบบช่วงประถมจะมีแบบเพื่อนที่แอบชอบแหละครับแบบห้องข้างๆอะไรอย่างงี้ครับ
จริงๆความรักมันมาจากการการใกล้ชิดกันนะจริงๆ
ใช่แล้วแบบเหมือนทุกวันตอนเช้าเราต้องเดินผ่านห้องนี้ประจำ
เราอยากรู้แล้วแล้วไงต่อ
เพื่อที่จะแบบเดินผ่านแล้วแบบ
อ๋อตั้งใจ
ทักทาย
ตั้งใจเดินจริงๆแล้วคือไม่ต้องเราไม่ต้องผ่านห้องนี้ก็ได้
คือเราต้องเดินอ้อมไปอีกบันไดหนึ่งครับ เพื่อที่จะเดินผ่าน ใช่ ก็แบบมีโบกมือบ้างมีทักเขาบ้างอะไรครับ แต่แบบสุดท้ายแบบมันเหมือนจะเป็นวันวาเลนไทน์นี่นะครับ เรากำลังจะไปบอกรักเขา แต่สุดท้ายแล้วเขาไปบอกรักเพื่อนเราแทน
โอ้ซึ่งเราคือปลั๊กกี้หรือเปล่า
อุ๊ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
เหมือนเหมือนคลิปนั้นเลยใน TikTok เคยเห็นแบบที่แบบว่าเด็กเอาดอกไม้ไปให้ครูอะ
อ๋อ
เออเอาหนูให้ทำไมอ่ะผู้ชายไม่เอา
เขาไม่เอา
ไม่เอาหรอกไม่ใช่
เพื่อนคนนั้นยังเป็นเพื่อนกันปกติไหม
อ๋อก็เป็นยังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับใช่
อ่ะพี่เน
ก็จริง ๆ ก็มีแหละแบบตอนช่วงมัธยม เป็นช่วงที่แบบเป็น feel ที่แบบเหมือนเราก็สนิทกับแก๊งผู้หญิงแหละ แล้วก็แบบเหมือนก็เล่นนู่นเล่นนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยเออก็เป็น feel แบบแอบชอบเพื่อน แต่เราตอนนั้นเราก็ไม่ไม่ได้เลือกสารภาพไปตรงๆแต่เราเป็นแบบว่าเป็น feel แบบให้เขารู้ด้วยการกระทำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกลับมาเขาก็เฉยๆก็
เขาไม่รู้หรือเปล่า
ใช่เพราะว่าแกเงียบอ่ะ
แต่เมื่อก่อนคือเราเงียบกว่านี้ใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนน่าจะดื้อกว่านี้ป่ะ
เมื่อก่อนอ่ะตอนเด็ก ๆ เลยอ่ะดื้อ
อ่า
แต่ว่าพอแบบเข้าเรียนแล้วก็แบบค่อยๆเงียบขึ้นเรื่อย
หรือว่าเด็กคนนั้นโตมาน้องคนนั้นที่ฉันเคย
เนี่ยจำไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาสวยขึ้นเป็นกองเลย
ๆแกเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะแกสวยขึ้นไงแกสวยขึ้นไงเออ
ผมยาวขึ้นเลยฮะ
ใช่
โอเค
อ่ะฝาก
ฝากเพลงกันนิดนึงดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์กันอีก เออ รายการแห่งยุค
ยุคไหน
ยุคใหม่
ยุคใหม่
นี่เป็นซีซั่นสามแล้ว หายไปก็คือเป็นซีซั่นใหม่ อ่ะกลับมาแล้ว รับสายผมหน่อยนี่
เราจะมาแก้มงแก้มือกันหน่อย
ใช่อยากรู้ว่าจะแบบโทรหาใครบ้างอ่ะเราติดตามใน
รับสาย
ผมหน่อยอ่ะแต่ว่าตอนนี้ฝากเพลงก่อน
ครับก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าคนใกล้ที่คิดไกล far too close นะครับ ก็เพลงนี้ก็ปล่อยออกมาเป็น Valentine Special Single นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอกหักอกหักแบบอยากฟังเพลงเศร้าๆ เพราะว่าเราดันเป็นคนใกล้ที่คิดไกลก็สามารถเข้าไปฟังได้นะครับ ทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี พวกเราเข้าไปดูได้ทาง YouTube gnest underscore official นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากติดตาม perses มากขึ้นนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทาง Official ของเราทั้งหมดนะครับ P E R S E S underscore official perses underscore official ครับ
เย้
และซิงเกิลต่อไปจะมาเมื่อไหร่
ก็ต้องเต้น challenge เพลงนี้ก่อนครับ นี่นะครับเราก็มี challenge ของพวกเราที่เป็นเวอร์ชันง่ายๆเวอร์ชัน TikTok เดี๋ยวให้ปาล์มสาธิตให้ดูแล้วกัน
สาธิตให้ดูสาธิตให้ดู
อยากรู้
เดี๋ยวเราลองหนึ่งสอง
สาม
กำแพงที่ตั้งเอาไว้กลับพังทลายต้องขอโทษที่ฉันเป็น คนใกล้ที่ดันคิดไกล อ่อนไหวเอาใจไปรักเธอ ซึ่งที่รู้ว่าไม่ควรขอโทษที่เป็น
อุ้ยถ้าไม่ก่อน
คนไม่รักษาสัญญา
ต้องมันฉันนะ
ถ้ามันหายเธอต้องคิดมาก แต่ได้โปรดอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งไล่คนใกล้คนนี้ไปไกล
ไม่ได้ยากมาก
เลิศบอกเลยว่าเพลงเนี้ย จะต้องแทรกซึมเข้าไปใน cerebrum
cerebrum
ของทุกคนได้แน่นอน
มาคอมเมนต์กันดีกว่าว่าฟังเพลงครั้งแรกรู้สึกยังไงกันบ้าง
หรือว่าลองแชร์ประสบการณ์ไหมชาวเมนต์ลองคอมเมนต์ว่าเรื่องราว Far Too Close ของทุกคนเนี่ย มันเป็นยังไง พร้อมลุ้นรับรางวัล
เดี๋ยวส่งต่อให้ PERSES นะอย่าลืมคอมเมนต์มา
ก็คือได้เป็นดอกไม้จากวง PERSES
อ่าให้น้องๆสัมผัสหน่อยแบบว่าอุ้ยมาจากมือน้อง
นี่ก้านจากปาล์มดอกจาก
ส่งไป
ๆเออใบจากปลั๊กกี้ ติดผมแล้ว
และเมื่อเวลานั้นผ่านไปได้ไม่นาน กำแพงที่ตั้งเอาไว้กลับพังทลาย ต้องขอโทษที่ฉันเป็น คนใกล้ที่ดันคิดไกล อ่อนไหวเอาใจไปรักเธอ ซึ่งที่รู้ว่าไม่ควรขอโทษที่เป็น คนไม่รักษาสัญญา สมันหายเธอต้องคิดมากแต่ได้โปรดอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งไล่คนไกลคนนี้ไปไกลๆ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ